สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาทำไก่กระเทียมหอมๆจ้า ดูหน้าตานะคะ น่าทานมากๆเลย แล้วเราจะบอกว่ามันอร่อยมากๆนะคะ สังเกตว่ากระเทียมของเราเนี่ยนะคะ มันจะกรอบหอม มีรสชาติกลมกลืนกับรสชาติของไก่กระเทียมนะคะ รสชาติมันจะไม่ตีกันเลยนะคะ กลมกล่อม กลมกลืนเป็นรสชาติเดียวกันนะคะ ซึ่งมันจะมีเทคนิควิธีทำยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามกันได้เลยค่ะ นี่คือหน้าตาวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ทำไก่กระเทียมนะคะ ไก่ของเราค่ะ ไก่สดๆจากตลาดนะคะ ซื้อมาแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง แต่ว่าได้จานใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็กระเทียมค่ะ อันนี้นะคะ กระเทียมเนี่ยเราก็จะทุบเองก็ได้ หรือว่าเราจะซื้อเป็นกระเทียมสำเร็จจากตลาดก็ได้นะคะ อันนี้ซื้อมาในราคา ยี่สิบ บาท ได้ประมาณถ้วยใหญ่ถ้วยหนึ่งนะคะ ถ้าเหลือก็สามารถที่จะเอาไปทำเป็น เอ่อ กระเทียมเจียวอย่างอื่นได้นะคะ อันนี้ก็คือวัสดุที่ใช้ปรุงรสนะคะ ได้แก่น้ำปลา น้ำมันหอยนะคะ น้ำตาล แล้วก็พริกไทยค่ะ เราจะใช้วัสดุแค่นี้เองนะคะ ทำง่ายมากๆเลย เทคนิคการทำกระเทียมให้มีรสชาติ แล้วก็กรอบหอมอร่อยนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนิดๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอเราเจียวเสร็จแล้วเนี่ย ยังไม่เสร็จนะคะ ใกล้จะเสร็จเราค่อยใส่น้ำตาลลงไป มันจะเป็นเทคนิคที่ทำให้กระเทียมของเราเนี่ยอร่อยที่สุดในโลก เพื่อนๆต้องติดตามนะคะว่าทำยังไง เอาละค่ะ เราจะได้กระเทียมที่คลุกเคล้าเสร็จแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะตั้งกระทะก่อนเนาะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใช้ไฟกลางนะ หรือค่อนข้างอ่อนนะคะ เพื่อที่จะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ รอน้ำมันร้อนนิดนึงนะคะ แล้วค่อยใส่กระเทียมลงไปนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเราจะใช้ไฟค่อนข้างอ่อนนะคะ หรือไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกระเทียมมันจะไหม้ นี้พอกระทะร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่กระเทียมลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็เจียวกระเทียมเหมือนเจียวกระเทียมทั่วไปนะคะ แล้วก็มันก็จะมีเทคนิคว่าเวลาที่เราเจียวกระเทียมเนี่ย เราก็จะคนไปมานะคะ แล้วก็ระวังไม่ให้กระเทียมเนี่ยมันไหม้นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นไก่กระเทียม เพราะฉะนั้นความอร่อยของกระเทียมเนี่ยก็ถือเสมือนเป็นพระเอกคู่กับนางเอกของเราเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเทคนิคในการทำกระเทียมเจียวเนี่ยจึงมีความสำคัญมากๆเลย เพื่อนๆจำได้ไหมคะว่าต้องทำยังไงก่อน อ่า ทวนความรู้ให้นะคะ แล้วก็ต้องใส่เกลือลงในกระเทียมก่อนที่จะนำมาเจียวนะคะ แล้วก็พอเราเจียวได้จนกระเทียมมันค่อนข้างเหลืองแล้วเนี่ย เราค่อย เอ่อ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ มันก็จะทำให้น้ำตาลเนี่ยมันไปจับกับกระเทียม ทำให้กระเทียมของเราน่ะมีทั้งรสหวานแล้วก็รสเค็มจากเกลือนะคะ อ่า มันก็จะทำให้เวลาที่เราไปกินกับไก่กระเทียมเนี่ย รสชาติมันจะกลมกลืนกลมกล่อมกับไก่กระเทียมของเรามากๆนะคะ อ่า ตอนนี้กระเทียมของเราเริ่มจะหอมกรุ่นแล้วนะคะ ได้กลิ่นของกระเทียมเจียวขึ้นมานิดๆแล้วนะ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องสังเกตนิดนึงว่าเวลาเจียวนะคะ อย่าให้มันเหลืองจนเกินไป เพราะว่าถ้ามันเหลืองไปเนี่ย เวลาที่เราตักขึ้นนะคะ มันจะมีรสชาติเหมือนกับว่ามันไหม้เนาะ เพราะฉะนั้นต้องกะนิดนึงว่าพอตักกระเทียมขึ้นมาแล้วเนี่ย ความร้อนมันยังอยู่นะคะ มันก็จะใช้เวลาเซตตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็กะประมาณว่ากระเทียมพอจะใกล้เหลืองแล้วใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็พอใกล้ได้ที่เราก็ตักขึ้นเพื่อรอให้มันเซตตัวเป็นกระเทียมที่ได้รสชาติ ที่อร่อยอร่อยดังที่ใจเราต้องการค่ะ เจียวกระเทียมนี่ต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่ากระเทียมของเราเนี่ย ถ้าเป็นกระเทียมไทยนะคะ มันจะเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ มันก็จะสุกง่ายนะคะ แต่ถ้าเป็นกระเทียมจีนเนี่ย มันก็จะได้ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่ความชอบนะคะว่าเพื่อนๆชอบแบบใช้กระเทียมไทย หรือว่าชอบแบบกระเทียมจีนนะคะ สำหรับเรานะ เราคิดว่ากระเทียมไทยเนี่ย เวลาทำไก่กระเทียมมันจะได้รสชาติที่อร่อยมากกว่ากระเทียมจีนนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ แล้วรสชาติของความเค็มของเกลือ ความหวานของน้ำตาล มันก็จะเข้ากันดีนะคะ มันก็จะออกมาแล้วมันก็จะอร่อยแล้วก็กรอบนะคะ ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าทำกระเทียมเจียวแบบนี้แล้วมันจะกรอบอยู่ได้หลายวันนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยถึงเราใช้ถ้วยหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ราดทั้งหมดนะคะ เราก็จะตักแบ่งออกมากินโรยตรงไก่นิดนึงนะคะ แล้วที่เหลือเนี่ยเราก็ทำเป็นกระเทียมไว้กินกับข้าวต้มก็ได้นะคะ เออ ก็จะอร่อยเหมือนกันค่ะ เจียวไปสักระยะหนึ่งนะคะ ผัดไปผัดมาตอนนี้กระเทียมเราได้ที่แล้วนะคะ เริ่มเหลืองแล้วเนาะ หลังจากที่เราใส่น้ำตาลไปแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำตาลมันจะไปจับกับกระเทียม แล้วก็เข้ากันกับรสชาติของเกลือที่เราโรยไปก่อนหน้า ที่เรานำมาเจียวนะคะ ก็จะ โอ้โห หอมมากจ้า นี่ นี่คือหน้าตาของเขานะคะ ที่เขาเจียวจะเสร็จแล้วนะคะ เหลืองประมาณนี้แล้วเพื่อนๆเตรียมตักใส่จาน หรือใส่ถ้วยไว้ได้เลยนะคะ พักให้เขาเย็นก่อนนะคะ เขาก็จะมีความกรอบนะคะ แล้วก็มีรสชาติทั้งหวานทั้งเค็มนะคะ ตักไว้ในถ้วยหรือจานก่อนนะคะ แล้วพอเราทำ เอ่อ ไก่เสร็จแล้วเนี่ย ค่อยนำกระเทียมตรงนี้เนี่ยมาโรยหน้านะคะ นี่ อันนี้คือหน้าตาของกระเทียมที่เราเจียวเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นพระเอกของเราในงานนี้นะคะ ซึ่งไก่กระเทียมของเราจะอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะขึ้นอยู่กับกระเทียมที่เราทำ เพราะฉะนั้นเทคนิคการทำเมื่อกี้เนี่ยคือหัวใจการทำของไก่กระเทียมเลยค่ะ ต่อมานะคะ เรามาทำไก่ค่ะ ซึ่งเราจะมา
รอน้ำมันเดือด
ทอดไก่นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับการรวนนิดๆ ทอดนิดๆนะคะ ปนๆกันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมัน ให้มันร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ เอ่อ ใส่ไก่ลงไป แล้วก็ผัดนะคะ อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ ถ้าใครชอบให้ไก่มีความเข้มข้นมากเนี่ย เราก็สามารถที่จะหมักไก่ก่อนที่จะนำมาทอดได้นะคะ โดยใส่ เอ่อ น้ำปลา เอ่อ น้ำมันหอยนะคะ น้ำตาล อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใส่ไปก่อนที่จะนำมาทอดนะคะ แต่ถ้าใครที่คิดว่า เออ ชอบแบบให้มันรสชาติกลางๆ ที่มันจะมีรสชาติโดดเด่นจากตัวกระเทียม แล้วก็ตัวที่ใส่ตอนที่เรา เอ่อ ทอดไก่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสเนี่ย เราก็ไม่ต้องหมักก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของใครของมันเนาะ อันนี้เราก็ใส่ไก่ลงไปทอดนะคะ เหมือนรวนนิดๆ ทอดนิดๆนะคะ ปนกันเทคนิคก็ไม่ยากนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบให้ไก่สุกประมาณไหนนะคะ ถ้าสมมติว่าชอบให้มันเนื้อไก่มัน เอ่อ ยังเด้งๆอยู่ ยังแบบว่า สดใหม่นะคะ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะนิ่มเคี้ยวง่ายอะไรอย่างเงี้ย เราก็ผัดพอสุกประมาณหนึ่งนะคะ หรือทอดสุกประมาณหนึ่ง แต่ถ้าสมมติว่าใครที่ชอบให้ไก่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เอ่อ กรอบนอกนุ่มในนะคะ เราก็ทอดนานหน่อยนะคะ แต่อันนี้เราจะชอบให้ไก่นิ่มๆนะคะ เราก็จะทอดประมาณหนึ่งนะคะ อ่า ดูว่าเนื้อไก่ของเราสุกหรือยังนะคะ อันนี้อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าใครชอบให้ไก่กรอบนอกนุ่มในแบบแห้งๆหน่อย ก็ทอดนานนะคะ แต่อันนี้เราจะไม่ทอดนานเนาะ เราชอบให้มันนิ่มๆนะคะ อันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราใส่น้ำมันเยอะนะคะ เรา เรากลัวว่าแคลอรี่จะพุ่งสูงเกินนะคะ พอมันสุกแล้วเนี่ยเราก็ตักน้ำมันออกได้นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ เราตักน้ำมันออกเฉยๆนะ
นี่ก็ใส่น้ำปลา
แล้วก็เดี๋ยวเราจะปรุงรสหลังจากที่เรากะประมาณน้ำมันเหลือนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะลดปริมาณแคลอรี่ลงนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลา น้ำตาล น้ำมันหอยที่เราเตรียมไว้นะคะ เครื่องปรุงมีแค่นี้เองค่ะ
แค่นี้ค่ะ
ง่ายๆนะคะ สะ- สะดวกสบายแล้วก็ทำได้อร่อยอร่อย วันนี้เราไม่ได้ใส่ผงนัวนะคะ หรือผงชูรสเราไม่ได้ใส่เลยนะคะ มันก็จะมีรสชาติความพอดีความหอมอร่อยของมันนะคะ อันนี้เราก็ผัดไปนิดนึงนะคะ ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อกันนะคะ ระหว่างเครื่องปรุงแล้วก็ไก่นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ไก่ของเราเริ่มใกล้ได้ที่แล้วนะคะ เข้าน้ำเข้าเนื้อกับเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ กลิ่นหอมฉุยๆเลยค่ะ ตักไก่ใส่จานแล้วโรยพริกไทยเลยนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ถ้าใครชอบให้มันมีรสเผ็ดนิดๆจากพริกไทย ก็ใส่พริกไทยเยอะหน่อยนะคะ แล้วเราก็ เอ่อ ขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราก็โรยกระเทียมค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบอีกเหมือนกัน ว่าชอบกระเทียมมากกระเทียมน้อย กระเทียมที่เราเจียวเมื่อตะกี้อะค่ะ มันก็จะทำให้รสชาติเนี่ย หอมอร่อย กลมกล่อมมากๆเลยนะคะ อันนี้คือหน้าตาที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลย เป็นยังไงคะ น่ากินใช่ไหมล่ะ อันนี้นะคะเป็นเคล็ดลับการทำไก่กระเทียมอร่อยยั่วๆ ที่เพื่อนๆสามารถทำตามได้อย่างง่ายๆ โดยมีต้นทุนจานนี้แค่ สามสิบ บาทนะคะ รวมวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างแล้วไม่เกินนี้นะคะ ได้ไก่จานเบ้อเร่อ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดี พบกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ